สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งหกศูนย์หนึ่งเนาะ วันนี้วันที่สองวันวันที่หนึ่งเข้าไปเห็ดดอกเข้าขาน <laughs> มา อันนี้เราก็อยู่อันดับที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง แห่งดึกแห่งอันนั้น ไปหลาย มาเอาอยู่กับตัวละครหนึ่งตัวละครกัน วัคซีนแมนของเราตัวจากตัวแดงเนาะ ตัวเหลืองกับว่าได้ จากที่เราสุ่มไปแล้ว ชูเอาแปดสิบสามใบ อ่ะ มืออื่นก็สิได้อันนี้ มืออื่นก็สิได้ตัวม่วงละมั้งเหลืออีกสิบเจ็ดใบก็สิได้อยู่ดอกคิดว่าบ่ได้มืออื่นกับมือฮื้อแหละ นี่เด้ มืออื่นได้อันนี้ได้อันนี้ ได้ตาอาวุธ แล้วก็อันนี้สิบใบ เพชรห้าร้อย เกริวกันซุป ซุ่มไปแปดสิบก็แปดสิบสามใบกับบ่ได้หยัง ได้วัคซีนตัวเดียวถ้าตัวจำกัดมืออื่นนี่ละแต่ว่าวัคซีนแม่นกับผู้ใดบ่อยากได้เขาก็อยากได้อยู่เด้อันนี้เอามาปลดฟิกเกอร์ <laughs> ปลดฟิกเกอร์นี่ก็สิเวลสามสิบห้าปลดฟิกเกอร์เอาก็สิเวลสามสิบห้าเวลสี่สิบพุ่นละเขาสิลงของฝากมื้อนี้ก็ดองไว้ก่อนเอาดองดองอย่างเดียวมาเบิ่งของมื้อนี้เราซื้อพลังงานไปที่ ซื้อได้เก้าสิบสองเทื่อมื้อนี้เพชรเบิดแล้วก็ไอ้ปกติมันต้องซื้อร้อยห้าสิบสองเทื่อเนาะแล้วก็ซื้อแพ็คอันนี้พร้อมนี่คันแบบว่าเล่นแบบบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเลยเด้นี่วิวเฮาก็สิสามสิบห้านี่ซื้อกันไปสามอันค่อยเหมาเบิดเลยเด้ข้อยเวลสามสิบห้าเล่นเล่นแต่ละรอบ แต่ว่ามื้อนี้มันฉุกละหุก เพราะว่าเราจัดตัวดำจัดตัวดำจนจนเบิดอะนะจัดตัวดำจนเบิด ก็ซื้ออันนี้ไว้ดองบ่ซั้นเราก็เล่นชิลอยู่ถ้าบ่ฟ้าวนำตัวดำเราก็ส่ำเราก็สิมีตัวดำส่ำคนเล่นเซิร์ฟอันนั้นเซิร์ฟไอ้หกร้อยอืมแล้วก็สิเฉิดฉายเราเขาเจ้าก็เขาเจ้าว่ามันสิทันเฮลเฮลไฟเฟรมจักทันบ่ทันล่ะข้อยว่าบ่ทันก็จำเป็นแล้วมั้งหั้นมาเบิ่งด่านฮีโร่ปีศาจเนาะหม้องหาของกันในช่วงแรกแรกฮีโร่ปีศาจข้อยก็บ่ผ่านบ่ผ่านอันนี้ผ่านผ่านเพราะว่ามันบ่มีคอนี่ข้อยก็ใช้ไปแล้วลองตีเบิ่งกันนะสิผ่านบ่วะมันสิถึกขึ้นอยู่ มา ชูชูเข้าไป ตาดินพิโรธ ฟุบ ชูฟูฟูฟูเข้าไป ไล่โจมตีไปนี่ โชว์เข้าไป โจมตีไปอีก โชว์เข้าไป จับกำปั้นทุบดิน ตีจินี่ตัวอันนี้ตัวขาดไปเลยนี่ ตัวสุดท้ายหมู่นี่ คะแนนมันออกก่อนแห่งดี ชูชูเข้าไป มา ตาดินพิโรธ โอ้ บ่ได้จัดตัวใหม่ บ่ได้จัดวางตำแหน่งใหม่ บ่ผิด ฟูเข้าไป ชูเข้าไป ชึกเข้าไป ตีไปบัดนี้ มันผ่านได้อยู่นี่ ชู ชูกับปั่นทุบดินไป ตู้เข้าไป สองพันสาม หอกหน่อไม้ ชู พลังขึ้นเตา บอลเกนกิ ตูมเข้าไป โอ้ย เกือบตาย เอา ชู ชู เอา เรียบร้อย ผ่านเสยนั่น มาแล้ววะ สิผ่านวะ เฮ้อ ด่านที่สิบหก ไปละ รับของก่อน ของดีแล้ววะ ป้องกัน เอ้ย จบตีความเร็วสวย โชว์ อ่ะ วันนี้เบิ่งดู ฮีโร่เอ็กปีศาจนี่ สิผ่านไปฮอดไสเฮา โอ้ ตีเท่าเดียวตายเลย มา ชูบ พลังคืนเตา ฟุบ ฟิว ตูม เอาไป หมื่นสอง ตีธรรมดา สองพัน มา ชูเข้าไปอีก ตีเข้าไป สี่ร้อย <laughs> นะ นี่ตาดินพิโรธ ฟบ ฟิว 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 ชูสับหน้าเข้าไป นะ อุ้ย บ่ได้นั่นเลย ชูสับหน้าไป ห้าพัน ตีไปอีก ชูเข้าไป นะ ตีธรรมดามา บาดนี้ ซับหน้าไป สามพัน ห้าพัน ชู หนึ่งหมื่น ชู ชูเข้าไป อย่าตายได้ใต้หน้ากากหวาน <laughs> เฮ้ย ว่าผ่าน ผ่าน ผ่าน ไหว โอ้โห ระเบิด เรียบร้อยเลย บ่ไหววะ คนบ่มีของ ตอนนี้ก็แห้งแล้วเลยเดี๋ยวนี้ บ่มีของ บ่ผ่าน ข้อยนี่ล่ะบ่ผ่าน มีเก้าใบละ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับ เดี๋ยว ก่อนไปเราต้องตบสมาชิกกิลด์เราก่อน ว่าสิส่ำนี้ล่ะบ่ได้ ตบไก่กัน <laughs> ตบ โอ้โห ตบไก่ว่าซั่น ตบไก่มึงดู มันสิว่าถือเขาตบซะบ่ล่ะ ตบไก่ มา ฟึบ บูดขึ้นมา ชู้ ฟุบ ฟิว โอ้ บ่ทัน บูดขึ้นมาก็บ่ทันเว้ย เขายิงหน้ามาตูม สามหมื่นเก้า ใต้ดิน อู้ใต้ดิน เอาละบาดนี้ ยิงไหนบาดนี้ยิงคืนไหน ฟุบพลังคืนเตา ระเบิดปืนจักรกล ตูมแปดหมื่นแปด ตายไปสี่ โอ้ย ยิงคืนมา ฟิว ตุ่ม ซับน้ำอีกนะ พลังขึ้นเตายิงหน้า ตุ่มสองหมื่นสอง ทุบเอา หมัดโกเกสึโอ้โห ติดตามท่านปะ โอ้โหโกเกสึ <laughs> แพ้ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปแล้วครับ